ลุงเนอวดเสื้อใหม่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพร้อมโลโก้เลสเตอร์ซิตี้ สวัสดีครับบาวกี้อีสานใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเตรียมส่ง 3 แข้งทีมชาติไทยนำโดยสุภโชคสารชาติ สุพนัทเหมือนตา และสุภชัยใจเด็ดไปฝึกทักษะกับทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งจะมีการแถลงข่าวในวันที่ 9 กันยายนนี้ล่าสุดบิ๊กเนเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เผยโฉมเสื้อใหม่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งมีโลโก้ของเลสเตอร์ซิตี้ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษติดอกด้วยในเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดสนามช้างอารีนาเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ด 8-0 เมื่อวันที่ 5 กันยาที่ผ่านมาโดยเสื้อใหม่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีสีน้ำเงินโทนเดียวกับเลสเตอร์ซิตี้พร้อมกับมีข้อความคาดอกด้วยคำว่า Thailand Smile with you เป็นคอนเซปต์เสื้อใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้ที่ให้กำลังใจคนทั่วโลกช่วงสถานการณ์โควิด -19 แฟนๆก็แห่อยากได้สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดลงสนามไปแล้ว 4 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 เก็บไป 4 คะแนนรั้งอันดับ 11 ของตารางและมีโปรแกรมนัดต่อไปมีคิวบุกไปเยือน BG ปทุมยูไนเต็ดวันที่ 13 กันยายนนี้เวลา 19 นาฬิกา ดิสสุดแปลกไทยลีกเปิดตัวกับราชบุรีมิตรผล FC ไม่ถึงเดือนโผล่ย้ายร่วมทีมการท่าเรือ FC ถือเป็นหนึ่งดิสสุดแปลกของวงการฟุตบอลไทยเมื่อสราวุธกัลยาณบัณฑิตประการหลังที่เพิ่งเปิดตัวกับราชบุรีมิตรผล FC ไปไม่ถึงเดือนล่าสุดย้ายร่วมทัพสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC เป็นที่เรียบร้อยการย้ายทีมดังกล่าวของสราวุธยังไม่ผิดกฎฟีฟ่าเนื่องจากทางราชบุรีมิตรผล FC ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนนักเตะทำให้เขายังไม่ถือว่าลงเล่นให้กับ 3 สโมสรภายใน 1 ฤดูกาลซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจะผิดกฎโดยตอนนี้ทำให้การท่าเรือ FC กลายเป็นหนึ่งทีมที่มีแผงรับที่แข็งแกร่งทีมหนึ่งนำโดยเดเลียสเดเลาะอดิศรพรหมรักนิติพงษ์เสลานนท์เควินดีรมรัมทิตาธรอักษรศรีทิตาวีอักษรศรีทศพลลาเทศและล่าสุดสราวุธกัลยาณบัณฑิตสำหรับสราวุธกัลยาณบัณฑิตผ่านประสบการณ์ค้าแข้งมากมายอย่างเช่นเลยซิตี้ราชวิถีม.เกษตรศาสตร์ TTM FC SCG เมืองทองยูไนเต็ด แอร์ฟอร์ซยูไนเต็ดโอลิสเทโรสมุทรปราการซิตี้ส่วนในสนามทีมชาติไทย U19 U21 และ U23 มาแล้วลำพูนวอริเออร์ประกาศเปิดตัวกองกลางดีกรีทีมชาติไทยอดุลลโซหลังจากอดุลแข้งจอมเก่าดีกรีทีมชาติไทยได้แยกทางกับชลบุรี FC มีหลายสโมสรจาก T1 และ T2 เตรียมทุ่มที่จะคว้ากองกลางรายนี้ไปร่วมทีมแต่ล่าสุดราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์ทีมยักษ์จากศึก T3 ประกาศเปิดตัวอดุลลโซเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับอดุลลโซเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังด้วยการเล่นฟุตบอลให้กับโรงเรียนจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจังหวัดชลบุรีสมัยม.6 และเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่ถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ชลบุรี FC ก่อนจะเป็นกำลังสำคัญพาทีมผงาดคว้าแชมป์ไทยลีกเมื่อปี 2050 ต่อจากนั้นปี 2051 อดุลลโซก็บินค้าแข้งต่างชาติครั้งแรกย้ายสู่ลีกญี่ปุ่นร่วมทีมสโมสรตอโตริทีมในระดับ J ลีก 3 พร้อมกับประสบการณ์อีก 2 สโมสรไทยลีกอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับสุพรรณบุรี FC อีกด้วย